สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้เราจะมาต่อกันที่ for next loop นะครับ แต่ในครั้งนี้จะเป็นการใช้ loop ซ้อน loop หรือที่เราเรียกว่า nest loop นั่นเองนะครับ โดยผมจะใช้ตารางแม่สูตรคูณมาเป็นตัวอย่างในเลคเชอร์นี้นะครับ อันดับแรกให้เราประกาศตัวแปรขึ้นมาครับ ตัวแปรชื่อ myString มีชนิดข้อมูลเป็น string นะครับ ตัวแปรที่ 2 ครับ ชื่อตัวแปร result นะครับ แล้วก็มีชนิดข้อมูลเป็นตัวเลขจำนวนเต็มไม่มีจุดทศนิยมนะครับ ตรงนี้ใช้สำหรับเก็บผลการคูณนะครับ การใช้ลูปซ้อนลูปนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยลูปชั้นนอกและก็ลูปชั้นในนะครับ ซึ่งลูปชั้นนอกเนี่ยเราจะใช้สำหรับเป็นตัวตั้งนะครับ ซึ่งก็คือแม่สูตรคูณนั่นเองนะครับ แล้วก็ลูปชั้นในก็เราก็จะใช้เป็นตัวคูณนะครับ อันดับแรกให้เราสร้างลูปชั้นนอกขึ้นมาก่อนนะครับ ลูปชั้นนอกของผมจะเป็นตารางแม่2เนี่ยนะครับ โดยใช้ตัวแปร i นะครับ จากนั้นผมจะพิมพ์ค่าตัวแปรออกมานะครับ i นะครับ ก็ตามด้วยคำว่า timetable นะครับ จากนั้นขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นลูปชั้นนอกนะครับ จากนั้นก็เป็นลูปชั้นในนะครับ ใช้สำหรับเป็นตัวคูณนะครับ แบบนี้นะครับ เราใช้ชื่อตัวแปรว่า j นะครับ เพื่อไม่ให้ซ้ำกับตัวแปรตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาคูณตั้งแต่1ถึง12นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลูปชั้นในนะครับ ต่อไปเราก็จะนำผลคูณมาเก็บไว้ที่ตัวแปร result ตัวนี้นะครับ ใช้คำว่า result นะครับ เท่ากับ i นะครับ คูณด้วย j นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราจะมาจัดรูปแบบการแสดงผลนิดนึงนะครับ ใช้คำสั่ง if นะครับ ให้มีการเว้นวรรคนิดนึงนะครับ ผมใช้คำสั่ง space นะครับ ในการเพิ่มช่องว่างเว้นวรรค2เคาะนะครับ จากนั้นเชื่อมด้วยตัวแปร result อันนี้ในกรณีที่ถ้าตัวคูณมีค่า น้อยกว่า 10 นะครับตรงนี้ แต่ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ก็ให้เพิ่มช่องว่างแค่1ช่องนะครับ ตามด้วยนะครับ ตัวแปร result แบบนี้นะครับ จากนั้นผมจะทำการหยุดบรรทัดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรา ลองรันดูนะครับ กด F5 เลยครับ เห็นไหมครับตรงนี้เราก็จะได้สูตรคูณแม่2มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คำว่า space ตรงนี้นะครับ space 2 space 1นะครับก็คือช่องว่าง ตรงนี้เองนะครับ เห็นไหมครับถ้าผมไม่จัดรูปแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องหมายเท่ากับมันจะไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ใช้คำสั่งให้เป็นประโยชน์นะครับ จากนั้นผมจะลองเปลี่ยนนะครับ จากแม่2ถึงแม่12ไปเลยนะครับก็ต้องมาเปลี่ยนที่ลูปชั้น นอกนะครับตรงนี้ ซึ่งก็เป็นตัวตั้งนะครับ2ถึง12นะครับ จากนั้นลองกด F5 รันดูครับ เห็นไหมครับตอนนี้เราก็จะได้ตารางแม่สูตรคูณ2ถึง12แล้วเรียบร้อยนะครับ ครับในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันเลคเชอร์หน้านะครับขอบคุณครับ